สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews ค่ะ
อยู่กับฝน mayahotnews ค่ะ
เปิดรายการมาด้วยความสดใสอีกแล้วคุณผู้ชม เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เข้ามาจากดวงดาวคุณผู้ชม ต้องบอกว่าเป็นการรวมตัวกันนะของหนุ่มหน้าตาดี ศิลปินแต่ละคนโคจรมาเจอกันได้อย่างไร วันนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะเรียกว่าเป็นคนดนตรีนะคะที่วันนี้มีโอกาสได้รวมวงนะคะจนกลายเป็นชื่อวงนี้นะคะที่ฉันขอต้อนรับเลยค่ะสำหรับหนุ่มๆวงดาวอังคารค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนะคะ
เฮ้
ห้าหนุ่มวันนี้มาเยือนรายการของเรานะคะมาจากดวงดาวจริงเหรอคะมาจากดวงดาวเหรอ
ดวงดาวอะไรกันบ้างคะ
<laughs> ชื่อชื่อวงเห็นไหมแบบว่าเขามาจากดวงดาวเอออาจจะหลายดาวมารวมกัน
ดวงดาว อ่านะคะ ห้าดวงดาวโคจรมาเจอกันในวงชื่อวงดาวอังคารแต่ละคนชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรบ้างอ่ะแนะนำตัวทำความรู้จักกันก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับผมฟุกนะครับ
อ่าคุณฟลุกนะฮะคุณฟลุกตำแหน่งอะไรในวง
เออคุณฟลุกคุณฟลุก อ่ะ
ผมจะเป็นเมนร้องหลักครับ
ค่ะอ่าฟลุกเมนร้องหลักนะฮะ
อ๋อนักร้องร้อง ค่ะ
มาหนุ่มคนต่อไปกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเต้นะครับ
อ่าน้องเต้นะเต้มีหน้าที่ตำแหน่งอะไรในวงคะ
อืม คุณเต้คุณเต้ ค่ะ
ผมเป็นดีเจครับแล้วก็ร้องร้องร้องนำด้วยครับ
อ๋อดีเจ
อ๋อร้องด้วย
ครับ
ดีเจก็คือเปิดแผ่นเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋
อ๋
ใช่ครับ
อเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันว่าวิธีวิธีการทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะคะอ่ะคนต่อไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะด้านหลัง
อ อ่า ค่ะ
สวัสดีครับผมเทโมครับดาวอังคารครับผมดาวอังคารแล้วก็
ด้านนู้นเลย อ่า
อ่า
เป็น เอ็ม ซี ตัวไฮในวงอีกคนหนึ่งครับที่ร้องคอรัสไปด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อเทโมขาตำแหน่งตัวไฮเป็นยังไงคะตัวไฮ
ก็อย่างแบบร้องแบบ entertain ให้ลูกค้าแบบสนุกขึ้นอะไรประมาณ
ค่ะ
อ๋
เนี้ยครับ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าอะยกมือ
อ
ใช่
ยกมือ
อ่ะ
ใช่ครับ
ยกขายก
เป็นอีกมิติหนึ่ง
ใช่ครับใช่
ขาอย่างเงี้ยเหรอ
ยกยกมือพอ
ประมาณ
อ๋อยกมือยกมือแบบนี้ใช่ไหมอ๋อนี่คือตัวไฮเขาเรียกกัน
ค่ะเออยกมือพออ่า
ใช่
แบบนี้ในศัพท์ของการเล่น
ใช่ครับ
entertain
ใช่ครับของเอ็ม
เออเนาะ
ซี
อ๋อชื่อแปลกด้วยเทโม
เราก็เพิ่งทราบ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันรู้กันว่าเพราะอะไรที่มาถึงชื่อนี้แล้วกันอ่าคนถัดมาเลยค่ะ
เนาะ อ่า
สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ เป็น produce แล้วก็ร้องนำด้วยครับ
โอ
นี่เขาช่วยกันร้องเยอะไหมคะวงเนี้ยนะ
้ กี่หลายคนละนักร้องหลายคนละ
เป็นร้องร้องร้องเสริมอีกทีหนึ่งพี่
หนึ่งสองสาม
อ๋อร้อง
บางทีมันมีหลายคีย์หลายท่อนอะไรอย่างเงี้ยไงจอยกันอย่างเงี้ยไง
อ่า เล็กซี่ก็เป็นนักร้องนำเหมือนกัน
นำไปเลย
นำดนตรี <laughs> ร้องก่อนเลย
<laughs> อันนี้ก็นำเหมือนกัน
นะ
นะคะอ่ะ
อ่าคุณกอล์ฟไปคนต่อไปกันต่อเลยค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มค่ะ
ผมสวัสดีครับตูมตามครับผมเป็นมือกลองครับ
นี่มือกลองสีผมเขาจะต้องโดดเด่นนะคุณ
อ๋อตุ้มตา ม อ๋อ ตุ้มตามนี่อารมณ์คล้ายๆกับหนุ่ม
นะคะ
T-Pop นะ
เขาเป็น T-Pop ด้วยหรือ
ครับ
ทีคุณ
เปล่า
ผม
เป็น T-Pop ปะ
ไม่ไม่ได้เป็นครับผม
อ๋
<laughs>
พอดีเป็นแค่มือกลองอย่าง
อ
มือ
เดียวครับใช่
อ๋อ
คนนี้ร้องด้วยไหมคะ
อ่ะไม่ได้ร้องครับไม่ได้ร้องใช่ครับ
เอาไม่ได้ร้องนึกว่าตีกลองไปด้วยร้องไปด้วย
ตีกลองอย่างเดียวนะฮะ
รับรับเลยอ๋อ
โยนไม้กลองอย่างเดียวใครร้องไม่เพราะโยนไม้กลองให้เลย
ใครมั่วซั่วโยนไม้กลองอ่าไม่หยอกหยอก
นี่การรวมตัวกันของดาวอังคารรวมตัวกันได้ยังไงคะ
ค่ะ อืม
ก็มันเริ่มจากการที่ตั้งแต่เริ่มต้นจะเป็นโชว์แบบ ดี เจ เอ็ม ซี ครับ
อืม
อืม
จะเป็นผมเป็น เอ็ม ซี แล้วก็มีเพโตเป็นดี
ค่ะ
เจ แล้วก็เป็นโทโมะเริ่มแรกเดิมทีจะมีแค่สามคนครับ
อืม
ชื่ออะไรนะโทโมะ
เทโมะครับ
เทโมเทเทโม
อ๋อเทโมอ๋อ
เทโม
เทโม
เทโมอ๋อเทโม
ใช่ครับเทโมแต่แบบถ้าเรียกสนิทก็เทโมให้มันดู
อ๋อเทโมอ๋อ
อ๋อเทโมน่ารักนะ
ชื่อดูน่ารักเทโม
เออเทโมน่ารัก
ให้ให้มันดูแบบญี่ปุ่นคิมิโนโตะหน่อยครับ
อ่าคุณเต้ก็ชื่ออะไรนะ
เปโต้ครับ
เปโตครับ
เปโตเปโต
เป็นเป็นลามเป็นลามครับเป็นลาม
เปโต
เอ เคเอ
แบบ
อย่างเงี้ย
อ๋
เอ เคเอ
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ
เออนะพวกเขา
อ๋อเป็นชื่อเฉพาะของเขากัน
เออ
ใช่ครับ
ชื่อดูคิขุเนาะ นะแล้วฟุกล่ะ
ของผม I am Fook ครับ
อ๋อ I am ฟุกืเนา
อ
ใช่ครับ
ะอ๋อแต่ละคนเขาก็มีอ่ะแล้วยังไงต่อเปิดแผ่น
ม
ก็พอเริ่มจากสามคนทีเนี้ยครับ
กัน ค่ะ
แล้วพอเราโชว์ทัวร์เราก็ทัวร์ไปเรื่อยนะครับ
อืม
พอโทโชว์ไปช่วงหนึ่งนะครับ มันก็เกิดการที่แบบว่าเราอยากได้ให้แบบดนตรีมันแน่นขึ้น
อ่า
มันสนุกขึ้น
ค่ะ
มันมีอารมณ์แบบว่าเร้าขึ้นแบบ
อืม
อ่า
ให้ดนตรีมันมีกิมมิคมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยคุยกันว่า
อืม
เอ้ย เราต้องหากลองมาเล่นให้มันรู้สึกว่าแบบแน่นๆ
อืม
โชว์เรามันจะแบบเราต้องการที่มันแบบแหวกกว่าเดิมแปลกใหม่กว่าเดิมอะครับ
เออ
อืม
ก็เลยได้มาเจอกับโปรดิวเซอร์
อ๋
ค่ะ
ก็คือพี่ก๊อฟด้าน
อ
อ๋อเจอกับกอล์ฟ
หลังครับ
อ๋อก็
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้มันก็ต้องมีตัวนำพาไปโดยที่ว่าเฮ้ยถ้าเราไปอย่างเดียวเนี่ยครับ
เลย ค่ะ
มันก็เฉยๆอ่ะคนก็
อืม
อืม
จะเข้าใจว่ามันคือ ดี เจ เอ็ม ซี ครับ เพราะฉะนั้น
อืม
เราก็เลยต้องทำเพลงออกมาเป็นซิงเกิลเพื่อที่ ให้มันมีแบบตัวนำเรื่องของมันไป
อื
อ่าขออนุญาตนิดนึงเมื่อกี้นี้คุณบอ
ใช่ครับ
ม
กว่าคุณจะต้องมีดนตรีคุณจะต้องมีกลอง
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วกลองตูมตามมาได้ยังไง
อืม
ตูมตามมาได้นี่แหละครับ
ค่ะ อ๋อกอล์ฟพามา
ใช่ครับโปรดิวเซอร์เลยครับ
อ๋อโปรดิวเซอร์
อ๋อโปรดิวเซอร์พากลองมานะ
ค่ะไปพา
ใช่ครับ
ฮะ
มาจากไหนคะคนนี้
อ่าฮะ
ไปพามาจากไหนคะ
สะพานลอยครับ
นั่นไง
<laughs> เอ็นดูเออเออเออเอ็นดูเอ็นดูอ่ะอ่ะ
เอ็นดูเนาะ สนิทกันอยู่แล้วใช่ไหมกอล์ฟกับตูม
สนิทกันครับสนิทกัน
ใช่ครับ
ตามนะฮะพอเขาติดต่ออาตูมตามเอ่อเขาบอกว่าให้มาเล่นกลองของวง
ครับผม
อืม
นี้รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ
ก็ดีใจครับผมที่ได้ได้เข้ามาร่วมวงตอนแรกตอนแรกเหมือนน้องเขาทักมาเขากลัวว่าผมจะไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ยเพราะส่วน
ค่ะ อ่า อืม
อืม
ตัวผมก็มีงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ก็ได้ตกลงกับน้องงานแรกรู้สึก happy มากเลยครับสนุกก็เลย
อืม
อ๋อ
ได้ร่วมวงกันยาวๆเลย
อ๋อ
อ่า
ก็เลยมาจอยกันเลย
จอยกันก็ถือว่าก๊อฟ
ใช่ครับ
อืม
ก็คือเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองอีกหนึ่ง magnet เลย
อืม
ในการที่รวมตัวด้วยนะครับพอน้องๆเขาติดต่อมาคุณว่ายังไงบ้าง
ใช่ครับ ผมก็โอเคครับ
อืม
ผมชอบตรงนี้อยู่ด้วยผมชอบทำเพลงอยู่แล้วมันก็เลย
ค่ะ อ่า
มีความสุขกับสิ่งที่ทำตรงนี้แล้วเราได้ไปในหลายในหลายๆที่ผมรู้สึกว่า
ค่ะ
มันได้เจอคนใหม่ๆผมชอบตรงนี้
อ่า แต่ก่อนหน้านี้คุณก็เป็นศิลปิน
เลยทำเพลง ใช่ครับ
ศิลปินอยู่แล้วด้วย
ตอนนี้ก็เป็นเหมือน
อ่าเป็นศิลปิน
เดิมครับ
เป็นศิลปิน
เดี่ยวด้วย
ใช่ครับ
ด้วย
นะฮะออกในนาม
อ๋อ
ดา
ศิลปินอะไร
ดาเบลครับ
ดาเบลนะฮะไป
ดาเบ
search หาได้นะคุณผู้ชม
ล อ๋อ
รวมไปถึงคุณอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินหลายๆคนด้วย
ใช่ครับ
โอ้
ทำเพลงให้กับใครบ้างคะ
ก็มีเจน้ำครับ
อ่า
แล้วก็ พี่แคนดี้ลักแก่น
อ่า
อืมอืมอืม ค่ะ
รีซอร์ธีรเทพวิโนไทยครับ
นี่คุณลีซอ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็วง
หน้าตามันคล้ายๆกัน
อ่า
เยอะเยอะ
Lost Boy
เออ
อ่า
อ๋อ Lost Boy
นี่
อ่านะคะทีนี้ถามถึงแนวก่อนแนวดนตรีแนวของวงของเราเนี่ยค่ะดาวอังคารกอฟแบบว่าเห็นว่าเออเราเป็นแก๊งแบบดีเจ
ค่ะ
เอ็ม ซี ที่มารวมตัวกันแนวเพลงเนี่ยเราอยากได้ประมาณไหนเอ่อเพราะว่ารู้สึกว่าวงเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบว่าร้องแบบร้องสุดดนตรีสุดเข้มสุดหรืออะไรแบบนี้เรายังมีแนวแบบว่ายังเป็นคงความเป็นดีเจ
อืม อืม
เอ็ม ซี เหมือนจอยเหมือนเหมือนยังมีคุณเทโมที่มาแบบว่ามาไฮอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่าเล่าแนวให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่า ตอนนี้เรื่องเรื่องแนวเพลงอ่ะผมอยากให้ มันเป็นในหลายๆรูปแบบที่ผมเคยทำเพลงอาจจะชอบเพลงแนวป๊อปอยู่
อ
อ่
แล้ว
ื
า
ม
พี่ตามอาจจะชอบเพลงร็อก
ค่ะค่ะ
อย่างฟุกอาจจะชอบเพลงฮิปฮอปอัน
อืม
อืม
นี้ก็เป็นดีเจ อี ดี เอ็ม ผม
ค่ะ
อืม
อยาก
ค่ะ
ให้มันรวมอยู่ใน
เพลงเดียว
เพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกัน
เลย
โอ้โห
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นคือ
โห
ครบเลยเหรอครบเลยเนาะ
คือ มันไม่ไม่เชิงครบครับอ่ะเพลงนี้อาจจะเป็นแบบนี้
เอาแนวนี้แนว
ค่ะ
อ่าเพลงนี้อาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้แต่ก็คือมีกิมมิคแต่ละอย่างนิดๆหน่อยๆลงไป
นี้ อื ม อ๋
ในเพลง
อ๋อ
อ
หลายๆคนติดใจเรื่องของชื่อชื่อวงนะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เออ
ดาวอังคารทำไมถึงใช้ชื่อวงนี้เพราะอะไรคะ
ดาวอังคาร
มันเกิดจากที่ว่า เราไปเล่นเนี่ยครับตั้งแต่เป็น เอ็ม ซี แล้วครับก็คือเวลาเราจะใช้ร้องนะครับเราจะเปิด
ค่ะ
auto-tune
อ่า
ร้องครับ <laughs> แล้วแล้วมันเหมือนว่ามีคนบอกว่าโอ้โหเหมือนฟังหุ่นยนต์ร้องเพลงเหมือนฟังมนุษย์ต่างดาวร้องเพลง
อ๋อ
อ่าอ่า
ค่ะ
เราก็เลยเอาปมด้อยจุดนั้นมาตั้งเอ้ยมนุษย์ต่างดาวแม่งมาจากนอกโลกมาจากดาวอังคารก็เลยเป็นชื่อดาวอังคารครับ
อ๋อ
อ๋อแล้วทำไมคุณไม่ชื่อมนุษย์ต่างดงต่างดาวไปอะชื่อวงมนุษย์ต่างดาวชื่อวงเอเลี่ยนชื่ออะไรอย่างงี้ไปละ
มันมันดูเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ถ้าเป็น
อ่า
ดาวอังคาร
ดาวอังคารมันกลายเป็นกลุ่มใหญ่
อ๋
อ๋
ใช่ครับ
อโอ้โอ้เขามีที่มาที่ไปนะ
อ นี่
ใช่ครับ
ที่มาที่ไปแตกต่างนะ
เออ แตก
ใช่ครับ
อ่ะชัดเจนก็สมาชิกในวงมีห้าคน
ต่างนะเออ อืม
ครับ
แบ่งหน้าที่กันชัดเจน
อืม
มีใครเป็นเมนเต้นไหมฮะ
ไม่เต้นหรอกครับ
เต้นไหม
แก๊งนี้เขาเต้น
น่าจะแทบ
มีแก๊ง
กันไหมคะ
ทุกคน
เต้นไหมมีเต้นไหม
จริงๆน่าจะแทบทุกคน
น่าจะเต้นทุกคน
อ๋อ
เต้น
ทุกคนเลยครับ
ทุกคน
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 เต้นได้หมดกลอง
ทุกคนเลย
ใช่ครับ
เต้นได้ไหมตูมตามเต้น
มือกลองเต้นไหมคะ
เต้นครับ
ไหมคะ
แต่ถ้ามีเป็นบางจังหวะครับ
บางทีก็ทิ้งไว้ก่อน
อ๋อ
เป็นบางจังหวะก็จะมีแต่เต้นอยู่กับที่นะครับ
เออ
อ่า
ไปที่อื่นไม่ได้ครับ
ออกมาเต้นด้วยซึ่งก็ต้องบอกว่าโปรดิวเซอร์ของเราเนี่ยอย่างคุณก๊อฟเนี่ยเขาก็บอกว่าแนวเพลงอยากได้การผสมผสานแต่ซิงเกิลที่ปล่อยออกมามันเหมือนสวนทางนะคุณผู้ชม
เออ ค่ะ ค่ะ อ่าพูดถึงด้วย เออ
เศร้าจังเลยอ่ะ เพลงแรกซิงเกิลแรกแค่บอกว่ารักเป็นแนวเพลงแบบค่อนข้างเศร้าไหม
อ่า อืม
อ้าว
นะ
ครับ
มันผสมผสานกันยังไงคะกับแนว อี ดี เอ็ม ของคุณกับแนวดนตรีดีเจเนี่ยค่ะ
คือมันต้องแยกก่อนครับว่า
ค่ะ
ชีวิตจริงคนเราอะสมมุติงานเราเป็นอย่างเงี้ยเราสนุกคือหน้าที่ที่คนเห็นว่าเราสนุก
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วเบื้องหลังเราอะเราก็มีเศร้าบ้างอกหัก
อ๋อ
อ
บ้าง ใช่คืรับ
ม
มีมูดมีมูด
มีมูด
ใช่แล้วไอ้เพลงแค่บอกว่ารักเนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
มันก็เหมือนกับว่า เราชอบคนใดคนหนึ่งเนี่ยผมว่าหลายๆคนอาจจะแบบเคยอยู่ใน feel เนี้ยแบบแบบเนี้ยนะครับ
อืม
ก็เลยแบบว่าแต่งเพลงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมันเป็น feel ที่แบบว่าแค่คำพูดนิดๆทำไมเราพูดไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็เลยเป็นเพลงนี้แค่เพลงแค่บอกว่ารักครับ
อ๋
อื
ใช่ครับ
อนี่เอ็มวี
มนะคะ
นะคุณผู้ชม
แค่บอกว่ารักเท่านั้นแหละก็พูดออกมาสิถ้ารู้สึกแบบนี้อะไรประมาณนี้ไหม
ใช่ครับ
โอ้
เออน่ารักน่ารักดีเอ้ยนี่เราก็ถ่ายเองเล่นเองด้วยป่ะคะเราเล่นเองด้วยป่ะคะ
และ อันนี้เหมือนตอนลายร้องเฉยๆครับแต่ก็จะ
นั่นเอง ค่ะ
อ๋อ
มีพระเอก เอ็มวี อีกทีครับ
อ๋อมีพระเอกอีกคน
อ๋อ
ใช่ครับ
นึง
มีพระเอก เอ็ม วีอีก
อ่า
ใช่ครับเนี่ยครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับผม
อ๋อนี่นี่นี่คู่นี้คู่นี้นะคะอันนี้พระเอกกับนางเอกเนาะ
อ๋อ
นางเอกก็เป็นดีเจเหมือนกันครับ
อ๋อก็เป็นเพื่อนดีเจ
อืม วงการดีเจ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับพระเอกก็เป็น
เรา
เอ็ม ซี เหมือนกันครับ
อ๋อ
อ๋อ โอเค
ก็คือเอามาทำวงการนะครับ
นี่
อืม
หลังจากที่ปล่อยซิงเกิลแรกออกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะแค่บอกว่ารักเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม
ซิงเกิลนี้ออกไปมันจริงๆมันเหนือความคาดหวังของเราครับเพราะว่าเราเริ่มจากการที่เราเป็น
ค่ะ
ดี เจ เอ็ม ซี นะครับแล้วพอเรามาทำเพลงกลายเป็นศิลปินขึ้นมาเนี่ยครับ โอ้โหเราแค่หลักร้อยเราก็ดีใจแล้วอย่างเงี้ยครับ
อื
อื
แต่ทีนี้มัน
ม
ม
เราต้องบอกว่าเราตั้งไว้เท่านี้แต่มันไปถึงเท่านี้ครับ
อืม
อ๋อ feedback
มันก็
ทำไมตั้งเป้าน้อยจังหลักร้อยหลักร้อยนี่คือราคาค่าตัวเหรอคะ
ดี เขาสมเขาสมมุติ
นี่ยังไงคะ
<laughs> หลัก
เขาสมมุติว่าเขา
แบบสมมุติสมมุติขึ้น
คาด
อ๋อ
มา
หวังแค่
สมมุติ
ใช่ครับ
นี้แต่มันเกิน
ว่าโอเคตั้งเป้าไว้
อ่า
ครับ
ว่าอ่ะสมมุติยอดวิวยอดวิวใน YouTube
ใช่ครับใช่
ค่ะ
หลักร้อยพอละ
ใช่
อืม
อ๋อแต่ว่ายอดวิวเกินไป
สมมุติสมมุติ
ใช่ครับ
นะฮะ
นะคะ
รู้สึกดีใจ
ก็โอ้โหมันเกินเป้าอย่างที่บอกครับมันเกินเป้าไป
อ๋อ
อืมนะคะ
มันเกิน
คือจริงๆแล้วเนี่ยในซิงเกิลแรกเราจะเห็นคุณฟลุ๊กแล้วเพื่อนๆคนอื่นล่ะ
ครับ
อืม
เพื่อนๆคนอื่นนี่จะช่วยกันทำเกี่ยวกับดนตรีอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
จะอยู่เบื้องหลัง
จะอยู่เบื้องหลังใช่ครับ
อ๋อ
มากกว่า
มากกว่าใช่
แต่ซิงเกิลล่าสุดที่ปล่อยมาก็คือเพิ่งปล่อยมาได้ไม่นานเลย
อ่ะ ค่ะ เออเขาเพิ่งปล่อยเองนะ
ครับ
อ่า
เมื่อเดือนที่แล้วเองอ่ะ
ชื่อเพลงนี้เหมาะกับน้องฝนมากเลยนะ
ทำไมคะ
คืนสุดท้าย
หนูยังอยู่อีกหลายคืนค่ะแม่
อ่ะเหรอนึกว่าอยู่คืนสุดท้ายแล้ว
ยังอีกหลายคืนไม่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 ยังหลายคืน
ทำไมถึงใช้ชื่อเพลงว่าคืนสุดท้ายเพราะอะไรคะใครแต่งเอ่ย
ยังไงคะเพลงนี้
เป็นพี่ก๊อฟแต่ง
อ่ะคุณก๊อฟแต่ง
ผมผมเป็นคนเขียนครับแล้วแต่
อ่ะ
อ่ะ
ชื่อเพลงผมไม่ได้ไม่ได้คิดไว้
อ่ะเนื้อหาเพลงประมาณไหนสไตล์ยังไงบ้าง
เนื้อหาจริงๆคอนเซปต์ก็คือ เขาอยากได้แบบนี้เหมือนว่าส่งโจทย์มาให้ผมแบบนี้ผมก็ต้องให้เขาเขียนประโยคเรียงความมาแต่ละคนเรียงความมาให้ผม
อืม อ่า
ผมก็จะมาแกะจากเรียงความทั้งหมดที่
อืม
อ๋อ
ที่เขาให้มาเอามาใส่ในเมโลดี้
อ่า
อ
ค่ะ
เพราะว่าผมจะมอง
ื ม
จากตัวเองไม่ออก
อ๋
ใช่มัน
ค่ะ
อ
ใกล้ตัวเกินไปจนเรามองไม่เห็น
ก็คือหมายความว่าแต่ละคนก็จะมีเรียบเรียงเรื่องราวของตัวเองส่งลงไปให้คุณกอล์ฟอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ฟลุกส่งข้อความประมาณไหน message ประมาณไหนไปให้เขา
เออของผมจะเป็นอารมณ์แบบว่า ถ้าสมมุติว่า ความรักของเราเนี่ยวันนี้เป็นวันสุดท้ายเนี่ยเรา อยากเลิกกันด้วยความจากกันไปด้วยความดี
อืม
ให้แบบจดจำเรื่องราวดีๆที่เราได้มีกันตอนที่เราได้คบกัน
อ๋อ
อืม
ผมทิ้งให้พี่ก๊อฟประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะแล้วเต้เต้มีส่ง
ใช่ครับ
keyword อะไรไปให้เขาไหม
เออ
ก็ผมจะเป็นคนที่ ผมชอบแนวดนตรีมากกว่าครับเพราะว่าผมเป็น
อืม
อืม
ดีเจใช่ครับก็จะอ่าผมบอก
ค่ะ
สไตล์ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเพลงป๊อปป๊อปป๊อปร็อก
อืม
อาร์ แอนด์บี
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีกลิ่นของฮิปฮอปนิดหน่อยเนี่ยครับก็จะส่ง
อืม อ่า
keyword ประมาณนี้ครับผมจะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเมโลดี้ครับ
อ่า อ๋อ
โอ้เขาก็ช่วยช่วยกันเนาะเออ
ช่วยกัน หลังจากนั้นเนี่ยเพลงก็สำเร็จมาแล้วปล่อยมาแล้วนะฮะก็ให้เพื่อนๆฟังเป็นยังไงบ้างตุมตามพอฟังเพลงนี้
ผมผมชอบนะครับตอนเขาส่งโจทย์มาให้ผมคือแกะ
ค่ะ
แบบก๊อฟเขาจะบอกว่าพี่ทำให้ผมหน่อย
อืม
อันนี้ผมก็จะมาเรียบเรียงว่าคือด้วยน้ำหนักของกลองเราต้องเรียบเรียงเลยว่า ท่อนนี้เบานะท่อนนี้เป็นแบบนี้นะเพื่อให้อารมณ์มันออกมา
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับกลองไม่ใช่ว่าจะตีอย่างเดียวแต่มันต้องแบบเรียบเรียงอีก
ค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อตุมตามก็ต้องเรียบเรียงในส่วนของดนตรีด้วย
ใช่ครับ
ว่าดนตรีเมโลดี้ก็ต้องแนวนี้ประมาณนี้
ใช่ครับผม
โอ้มันผสมผสานเนาะแล้วในส่วนของเทโมอะทำอะไรบ้าง
อืม
ผมก็มีหน้าหน้าที่ฟังอย่างเดียวครับ
เทโมทำอะไรบ้าง คุณ
อืม
บอกใช่
มีหน้าที่ฟังเหรอ
ฟังอย่างเดียวอันนี้เป็นหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ
เออดีจังเลยอ่ะ
ก็น้องๆจะถามว่าเพราะไหมผมบอกเพราะเพราะเพราะ
เออ
อ๋อ
แค่แค่นี้
คุณมีคอมเมนต์อะไรบ้างมีติคุณติอะไรบ้างดีกว่า
ไม่มีติเพราะว่าได้ produce คนแต่งเพลงดีด้วยครับใช่
อ๋อก็ได้เพลงที่ดีนะฮะ
ไป คนอื่นว่าดีเขาก็ว่าดีค่ะใช่ไหม
ไม่กล้าติกลัวโดนเตะ
เอ้ยฟังอย่างเดียวโอเคครับโอเค
อ่ะ
อืม
คุณฟุ๊กเป็นไงบ้างหลังจากที่
ครับ
ค่ะ
เพลงอ่าเราได้ฟังแล้วเป็นยังไง
ครับ มัน จริงๆตอนแรกอ่ะมันมาเป็น pattern แรกมันมันไม่ใช่ออกมาในรูปแบบที่ออก
อืม
เอ็ม วี ออกไปอย่างนี้ครับตอนแรกมันมาอีก
อ๋อ
pattern หนึ่ง
ค่ะ
แล้วพอเอามาให้ฟังเนี่ยก็พี่ก๊อฟอย่างนี้พี่ก๊อฟแก้พี่ก๊อฟ
ค่ะ
อ่า
ไปอย่างนี้อย่างนี้มันจะมีท่อนหนึ่งที่เป็นท่อนแรปก่อนจบเพลงอะครับอันนั้นคือแต่งกันสดตอนที่ไปอัดเสียงเลยรู้สึกว่าท่อนแรปเนี่ยจะตัด
อืม ค่ะ อืมค่ะ
จะแต่งกันประมาณสิบนาทีได้เนอะพี่ก๊อฟเนาะ
อืม อื
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋
พอแต่ง
ม
อ
กันไปแต่งกันมาจริงๆมันลื้อมันลื้อหลายรอบมากเพลงเนี้ยใช่ครับมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับ
อ่ะ อ๋
เหมือน
ใช่ครับ
อ
ฟุกร้องไม่เข้าอย่างนี้ผมก็มานั่งเขียนใหม่
เปลี่ยนคีย์
อ๋อเปลี่ยนคีย์ใหม่
ให้
ใช่ครับ
เขา
อ๋อแบบนี้เลย
โอ้ละเอียดละเอียดค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่า น้องๆในสตูเนี่ยได้มีโอกาสฟังแล้วคุณผู้ชมรวมไปถึงพิธีกรสองคนได้ฟังแล้ว
ค่ะ ถูก
มันเหมือนเรื่องราวในชีวิตมนุษย์ที่ได้เจอมา
เอาจริงๆนะเรื่องเนี้ย
จริง
คิดว่าทุกคนน่ะน่าจะเจอ
เจอ ล่ำลากันในคืนสุดท้าย
เออ
ใครจะทำอะไรกันในคืนสุดท้ายบ้างคุณผู้ชม แล้ววันรุ่งขึ้นอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วก็ได้
ค่ะ
มันอาจจะลาจากกันด้วยไม่เจอกันลาจากกันด้วยการตาย
อืม
ลาจากกันด้วยการเสียชีวิต
อืม
หรือลาจากกันด้วย ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกแล้ว หรือมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีก
อืม อืม
คุณต้องการตีความหมายยังไงกัน
เออถ้าความหมายเพลงนี้ก็คือ คบกันเลิกกันคุณจะไปเจอใครใหม่ก็ได้แต่ผมอะยังเป็นที่ที่แบบ
ค่ะ
safe zone ให้คุณอยู่ตรงนี้เสมอ
โอ
อืม แล้วแล้วแล้ว
ใช่ครับ
้
แล้วเราไม่ไปเจอคนอื่นเหรอคะ
ก็โอ้โห
เขารออยู่ตรงนี้
ไม่ออกเหรอ
รออยู่ตรง
เขา
อ๋อ
นี้
รออยู่ตรงนี้เขาไม่ไปไหน
ไม่ออก เออ โอเค ไม่กำลังคิดอยู่ว่าเอ้ยคนที่เป็น safe zone เนี่ยเขาไม่ไปเจอคนอื่นหรออะไรเงี้ยอ๋อ
ไม่เจอ
ไม่เจอครับ
โอเค
จนเขาไม่มีคนใหม่เป็นร้อยคนแล้วเรายังอยู่ที่เดิมอยู่อย่างนี้
เราตั้งหลักปักฐาน
เออเออ
แน่นแน่นหนา
อ่า
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
คืนสุดท้ายไปหาฟังได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ทางช่องทาง YouTube ครับกับช่อง Double S Channel ครับ search หรือว่า
อืม
search ใน YouTube ได้เลยว่าคืนสุดท้ายครับ
คืนสุดท้าย
ใช่ครับ
อืมคืนสุดท้าย
นะฮะ แล้วก็ต้องตามด้วยดาวอังคารด้วยนะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปคืนสุดท้ายไปคืนสุดท้ายที่อื่นไม่ได้ หรือ search ดาวอังคารอย่างเดียวก็ไม่ได้ เดี๋ยวไปเจอดาวนพเคราะห์ต่างๆ ไม่ได้นะ ต้อง search คำว่าคืนสุดท้ายแล้วก็ดาวอังคารด้วยนะ
อ่า ถูกต้อง
คือต้องบอกว่าวงนี้กลุ่มเราเนี่ยโหมีงานอีเวนต์มากเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
มีงานโชว์ตัวเยอะมากยาวไปถึงปีหน้าแล้ว
ใช่ครับใช่
อืม
อ๋อ คนขายงานเก่งเหรอฮะ
โอ้สุดยอดครับ
ยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือเขาก็จะผมผมไม่รู้การขายงานของเขานะครับแต่รู้สึกว่าแต่ละเดือนเนี่ยอย่างสมมุติเดือนเนี้ยจะจบเดือนเนี่ยจะส่งตารางงานเดือนหน้ามาแล้ว
ค่ะ
อื
โอ้โห
ใช่ใช่
เมื่อกี้พี่เล็กซี่แอบไปดูปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ม ค่ะ
แล้วเหรอคะคิวโชว์ตัวเนี่ย
ใช่ครับรู้สึกว่าจะถึงสงกรานต์สงกรานต์ครับ
อืม โอ้ไปสงกรานต์แล้วนะไปเมษาแล้วนะ
อ๋อ นี่
นะคะ
ถ้า คนที่จัดงานนะฮะอยากจะได้วงดาวอังคารเนี่ยไปโชว์ตัวไป
ค่ะ ค่ะ
เป็น เอ็ม ซี ไปเป็นดีเจไป entertain จะติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
อืม ครบอ่ะ
ก็มีทาง ไลน์ แอดครับอ่า มันจะเป็นเบอร์โทรนะฮะศูนย์เก้าศูนย์ครับแปดหนึ่งสามสองสามสองห้าครับผม
อืม อ่าไลน์แอดนะคุณผู้ชมศูนย์
ค่ะ
เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง สาม สอง ห้า หรือโทรไปที่เบอร์นี้ก็ได้นะใช่ไหม
อ่าเป็นเป็นจะเป็นตัวนี้จะเป็น ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียว
อ๋อเป็น ไอดีไลน์อย่างเดียวนะฮะเพราะว่ากลัวแก๊ง
อ๋อเป็นไอดีไลน์ ค่ะ
call center ก็เลยต้องเป็น
ใช่ครับใช่
ไอ ดี ไลน์ อย่างเดียวนะฮะหรือติดต่อไปได้ที่น้องๆเนี่ยวงดาวอังคารนะฮะใต้
อ่ะ ค่ะ
YouTube ก็สามารถคอมเมนต์ได้ติดต่องาน
ได้ครับ
ได้
ได้ด้วยเช่นกันนะฮะอยาก
ได้ได้เช่นกันครับ
อืม
จะบอกอะไรกับแฟนคลับของเราบ้างอ่ะเริ่มต้นจากตูมตามก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ ติดตามพวกเรานะครับยังไงก็ฝากวงดาวอังคารพวกเราด้วยนะครับผม
อืมนะคะ
คุณก๊อฟค่ะ
ก็พี่ตามพูดหมดแล้วครับ
เขาพูดนิดเดียวเองนะ
เออ
ก็ฝากวงดาวอังคารของพวกเราด้วยนะครับ ฝาก ฝากเพลงคืนสุดท้ายแล้วก็แค่บอกว่ารัก แล้วก็จะมีผลงานใหม่ๆตามเข้ามาครับ
อื
เห็นบอกว่าเตรียมเขียนซิงเกิลต่อๆไปแล้ว
มตามมาแน่นอน
ใช่ครับมีแล้วครับ
ซิงเกิลสามเตรียมรอแล้วเหรอคะ
ครับ
ครับซิงเกิลซิงเกิ่ลสามปล่อยเอ่อเดือนหน้าครับ
นี ว้าว
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
โอ้เตรียมปล่อยเดือนหน้ามาอีกนะ
ปล่อยเดือนหน้าใช่ครับ
อ๋อ
มาอีกนะเดือนหน้ามาอีกนะ
มาอีกนะมาปล่อยอีกนะ
ได้ครับ
โอ้แต่ว่าคิวเขาแน่นไงเขาจะมีคิวให้เราหรือเปล่าไม่
มา
นั่น
แน่ใจนะ
ได้ครับ
ละสิ
สำหรับมายามาได้ครับ
เออ นี่
นี่นะ
มาได้
มา
ยินดีค่ะ
เทโม
เทโม
ก็
ฉันชอบชื่อจังเลยอ่ะ
<laughs> ก็ฝากฝากวงด้วยครับฝากวงดาวอังคารของพวกเราด้วย ก็เพลงทุกเพลงครับตั้งใจทำหมดครับแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยตั้งใจฟังกับเพลงเพลงนี้มันมีความหมาย
อ่ะ
อืม
ดีๆมากมายครับ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับ
ช่วยตั้งใจฟังเหมือนพี่เทโมด้วยนะคะ
อ่า เทโมนี่คือตอนสัมภาษณ์เนี่ยนั่งมองเทโมอย่างเดียวเลยมองที่คอ
เออ
อืมเสียเนาะ
วิ่งเลย
ไม่
คุณวิ่งมากเลยเสีย
ลุกลุกเป็นลุกเขาเป็นลุก
เนาะอ๋อ
ลุกเขาลุกเขา
เป็นลุกเป็นลุก
หล่อจังเลยเสียนะ
โอเค อ่ะคุณเต้คุณเต้บ้าง
มา คุณเต้
ค่ะ
ก็ผมก็น้องๆพูดไปเพื่อนๆพี่ๆเขาพูดไปหมดแล้ว
พูดอีกพูด
ค่ะ
ครับก็
อีกค่ะ
ฝากเป็นผลงาน ของพวกผมพวกเราดาวอังคารด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็อ่าจะมี อ่าซิงเกิลใหม่ๆมาให้ได้ชมได้ฟังกันแน่นอนครับผม
อ
นื
มี่
นะค
ขอบคุณครับ
ปิดท้ายคุณฟุ๊กค่ะ
ะ อ่ะ
อ๋อครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับซิงเกิลแค่บอกว่ารักแล้วก็คืนสุดท้ายนะครับแล้วก็ฝากวงพวกเราด้วยนะครับวงดาวอังคารนะครับอยากรู้ว่ามันยังไงติดต่อ ไลน์ ไอ ดี ได้เลยครับ
อ่า
นี่มันแค่ไหนต้องจ้างนะต้อง
ใช่
จริง
ไป
ครับ
ดาวอังคารแล้วคุณจะขึ้นไปอยู่ดาวอังคารกับพวกเขาอย่างแน่นอน
เล่นสดนะ อุ้ย เอาละสินะคะ
นะฮะคือต้องบอกแบบนี้ค่ะความสนุกสนานเนี่ย
ค่ะ
มันมีช่วงเวลาของมัน
ถูก
ช่วงเวลานี้กำลังเหมาะเลย
ดีเลย
เนาะปล่อยซิงเกิลสองมาแล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ด้วยนะฮะเปิดปีใหม่แล้วก็มีสงกรานต์แบบนี้กำลังสนุกสนานกันเลยทีเดียวฝากติดตามด้วยคุณผู้ชมน้องๆนะศิลปินน้องใหม่ค่ะดาวอังคารนะฮะจะทำให้คุณเนี่ยอยู่บนดาวกับเขาอย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่ อืม